อุ้ยทุกคน ดูนอนสิ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ไม่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะพร้อมกับซีรีส์เอาชีวิตรอด1บล็อกนะคะทุกคนก็มาดูกันว่าวันนี้บุ๋มจะมาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยน shader ก่อนนะคะเพราะว่าปกติเราใช้ shader ตัวนี้ในการอัดซีรีส์นี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้บุ๋มก็คิดอะไรบางอย่างได้นะคะทุกคนก็คือบุ๋มอยากจะทำบริเวณรอบๆเนี่ยให้มันเป็นน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เราเจอน้องปลาปลาจะได้กระโดดลงน้ำไปทันทีนะดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าเราจะมีน้ำแข็งอีกเยอะหรือเปล่านะโอ้โหไม่ใช่น้ำแข็งหมดแล้วเลยเนี่ยเดี๋ยวขอทำเป็นน้ำ infinity ก่อน <gasps> ลืมไปเลยว่าข้างล่างไม่มีพื้น <laughs> งั้นทำข้างบนก็ได้น้องหมูดูสงสัยมากเลยสงสัยอะไรลูก ขยับไปหน่อยโอเคขยับไปอีก <laughs> แล้วก็วางอันนี้ไปแล้วก็ทุบค่ะ ได้น้ำมาแล้วต่อไปก็เดี๋ยวนะบุ๋มมี ถังน้ำเพิ่มเติมอีกนะคะเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงโอ้โหทุกคนเหมือนถังน้ำบุ๋มจะ หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนไม่เป็นไรแล้วคราฟใหม่ก็ได้นะ แหมก็มีเหล็กอยู่จำนวนนึงนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้ำจากตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ ปึ๊บอ้าวโอเค ได้อันเดียวเดี๋ยวทำให้มันกลายเป็น infinity ก่อน เรียบร้อยเอาน้ำกลับมาคืนที่เดิมนะคะเดี๋ยวพืชเราไม่โตนะ <laughs> โอเค ได้แล้วต่อไปนะคะเรามาขุดคลองรอบๆกันเถอะแต่ว่าบุ๋มยังไม่มีที่ขุดเลยอ่ะนี่ได้สิ่งนี้มา ขยับไปหน่อยนี่นะคะอุ้ย เฮ้ย เราต้องขยับออกมาห่างสักนิดนึง ขยับไปอีกนะขยับไปอีกโอเค เตาเผาก็คงต้องเอาออกก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันต้องเชื่อมมันต้องไอ้นี่สินะแล้วเราก็ใช้อะไรก็ได้นะคะวางข้างล่าง แบบนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ ที่จริงตรงนี้ก็ต้องทุบออกเหมือนกันนะคะโอเค เดี๋ยวนะมันต้อง <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง มันดูแบบยากมากเลยทุกคนตอนนี้ความจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเราใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมนี่เราก็จะอุดมาแบบนี้เลย อ่ะไดออนไลน์ที่มี ปึ๊บ นะวางให้หมดค่ะทุกคนยังไม่สนความสวยงามแต่อย่างใด <laughs> สนแค่ว่าจะวางยังไงให้ได้โอ้เสียดายจังโอ้อันนี้มันมีตั้งเนี่ยโอ้โหบุ๋มไม่น่าเอาออกเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไปต่อค่ะ จิ๊บ เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็คือการวางน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ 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 โอเคต่อไปนี้ถ้าหากมีปลามาเนี่ยทุกคนก็หวังว่าน้องคงจะไม่ตกไปแล้วนะ <laughs> หรือว่าน้องคงไม่ตายคาที่แล้วนะเพราะว่าบุ๋มเก็บปลาไม่ทันสักทีอ่ะคุณเต่ายังอยู่ใกล้น้ำสินะได้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ เปลี่ยนเป็นอะไรให้มันดูแบบดูจับๆหน่อยเป็นไง เดี๋ยวหาก่อนนะคะว่าอะไรที่เราพอจะมีเยอะๆแล้วก็วางได้ กูเต่าขยับน้อย โอเคค่ะเดี๋ยวขอฟาร์มอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาทำเป็นซุ้มขึ้นตรงนี้กันดีกว่านะคะมันน่าจะสวยดีอ้าวหมูนี่ก็นะ โอ้กล่องอะไรโอเค ของเหมือนเดิมค่ะแหมมันก็มีกล่องขนาดนี้แล้วก็อ่ะวางกล่องไปอีกตรงนี้นะคะ <laughs> โอเคกล่องอยู่ข้างหน้าโอ้ปลานี่ไงไปแล้วปลาตัวแรกปลาตัวแรกเอ้าไม่ลงแล้วลูกไม่ลงลงน้ำเอาลงน้ำมันต้องใหญ่กว่านี้หรอปลาลงน้ำไม่ได้หรอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ โอ้โหไม่ทัน เฮ้ย บุ๋มต้องทำกว้างกว่านี้จริงๆใช่ไหม เอาเป็น3บล็อกแบบนี้เลย ต้องได้แล้วนะ ต้องได้แล้วนะ ไม่ไหวเลยอ่ะอุตส่าห์ทำกว้างขนาดนี้น้องยัง <laughs> ไม่ลงน้ำได้อ่ะ โอเคไม่ต่อค่ะ
A few moments later.
อุ้ย โอ้โห เอาเจอของโอ้โหทุกคนบุ๋มตีเขามันไม่ได้เพราะว่ามันดูดวิญญาณเราไว้ถ้าเราตีมันก็จะทำให้เราแบบว่าเจ็บตัวเนี่ยค่ะแต่ก่อนอื่นบุ๋ม <laughs> ขอฮิวก่อนนะคะ โอ้ยมันต้องโผล่มาสักทีเลยอะ ไม่เข้าใจมันต้องโผล่มาทุกที อีกไม่นานก็คงจะต้องตกลงไปแล้วสินะไปแล้วโอ๊ย ตีเขาว้าว <laughs> โอ้โห อุตส่าห์นะ เราใจดีกับนายเอ้ยไปเลย มันตกมันหาทางลงไปไม่ได้ถูกต้องไหมไปเลยฝั่งนั้นอ่ะไปอีกไปอีกอีกนิดนึงเอ้ย เฮ้ยทุกคน ทำยังไงดี ตกไปเองแหละไปเลยไปเลยไม่ต้องมาไว้อะไรไปเลย เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะคะ <laughs> ของคือตกไปหมดเลยขุดกันต่อ อ่ะ บุ๋มติดสถานะอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนตอนนี้ต้องกินนมกินนมหน่อยโอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เรียบร้อยเราทำการคราฟของที่เราต้องการเลยดีกว่านะคะ ได้เป็นสมุดธรรมดามากับมิวสิกนะคะทุกคนโอเค ก็ถามว่าแย่ไหม ไม่ <laughs> รู้ว่าไปทำอะไรได้เหมือนกันนะคะ ไปต่ออุตส่าห์เป็นกล่องที่มีเสียงเพลงน่ารักมุ้งมิ้ง โอเคอุ้ยได้ปลามา2ตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาน้องปลามาปล่อยปึ๊บ ตัวที่1ตัวที่2บุ๋มมีอีกตัวหนึ่งที่เคยเก็บไว้นะคะใช่ไหม เหมือนเคยเก็บปลาตัวหนึ่งนะ <laughs> แล้วปลาพวกนั้นทางบุ๋มมันหายไปไหนหมด โอ้ my god นี่ไง ปลาการ์ตูน1ตัวนะคะ เอาปล่อยตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวขอไปนอนก่อนสักครู่หนึ่งนะคะทุกคน อ่ะเช้าแล้วในเวลาของการฟาร์มต่อไปนะคะจนกว่าน้องจะเปลี่ยน biome ให้เรานะ โอ๊ยนั่นไงเพิ่งพูดถึงจะเปลี่ยน biome แล้วค่ะระหว่างนี้เราทำอะไรได้ใช่ไหมเราทำการขยายเกาะเพิ่มกันดีกว่าค่ะทุกคนก็เป็นสิ่งที่หลายคนบอกให้บุ๋มทำสักที <laughs> เพราะว่าเกาะเรามันแบบเล็กเข้าไปทุกทีนี่ขนาดขยายทุก EP นะทุกคนคิดดู อันนี้บุ๋มปูทางมาสักนิดนึงแล้วว่าแถวนี้จะแบบ เป็นแบบนี้นะคะใช้สแลบวางมาเกาะนะ โอ้ยจุ๊บปุ๊บ ความวางผิดนี้ <laughs> บุ๋มได้แต่ใดมา1 2 3โอเค โอเคต่อไปออกไปฝั่งนี้อีก1 2 3 4อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาทำในคลิปนี้นะคะว่าจะทำเป็น สิ่งที่เรียกว่าฟาร์มต้นไม้นิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้พื้นที่บนเกาะของเรามันไม่แบบ <laughs> มันรู้สึกไม่พอแล้วบุ๋มก็เลยจะต่อออกไปอีกเกาะหนึ่งแล้วก็ทำเป็นฟาร์มต้นไม้ทุกคนว่าดีไหม เฮ้ย บุ๋มคิดว่ามันก็น่าจะดีนะถ้าหากเราแบ่งเป็นเกาะไปเลยว่าเกาะนี้ปลูกอะไรอะไรอย่างเงี้ย เกาะฟาร์มเกาะต้นไม้เราสร้างเองได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะบุ๋ม <laughs> เคลียร์กับตรงนี้อุ้ยที่จริงตรงนี้ เราเว้นแค่สัก2บล็อกก็พอแล้วเรามาทำ greenhouse เพิ่มดีกว่านะคะเสียฟรีมาก โอเคเรียบร้อย ไหนดูต่อไปเป็น biome อะไรคะเนี่ยมีแต่หินแฮะขุดไปก่อนเดี๋ยวเราก็คงได้รู้อีกไม่นานนี้นะคะโอ้โห หินมาแบบรัวๆเลยค่ะทุกคนโอ้โหอ๋อ มีหินแบบเก่าโผล่มาด้วย มันใช่สิ่งที่เราคิดหรือเปล่าเนี่ยเจอไม้ด้วย เหมือนจะเป็นโอ้ พิสมารินก็กลับมา เฮ้ย ไม้ป่าดงดิบนะคะรอบนี้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าบอกว่าเป็นไบโอมป่าดงดิบก็เชื่ออยู่นะ เพราะว่ามีหินเก่ามาด้วยไง อ๋อนี่ไง jungle dungeon ค่ะโอเค ลืมอ่านดูเลย <laughs> เขาบอกอยู่นะคะเป็น jungle dungeon นะ อ๋อโดอุ้ยน้องแก้วน้องกินอะไรอ่ะน้องกินเมล็ดหรือเปล่า โอ้ไม่มีเมล็ดเลยเหรอ โอ้นี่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 มีข้าวที่สุกแล้วมีเมล็ดมีเมล็ดมีเมล็ด มีเมล็ดนะเฮ้ย ไอ้เต้านกแก้วอย่าเพิ่งไปเรามีเมล็ดนะ ฮัลโหล สนใจมาอยู่กับเราไหม มันต้องทำยังไงทุกคนได้แล้ว เฮ้ยเราสั่งน้องนั่งได้เดี๋ยวน้องจะบินตามเรามาใช่ไหม บินมานี่สิลูก <laughs> น้องไม่มาทุกคน Come on มานี่เร็ว จอด อ่ะ อุ้ยทุกคน ดูนอนสิอ่ะ ไม่เกาะแล้วอ่ะ <laughs> เอามาเกาะใหม่มาเกาะใหม่เร็วมาเกาะใหม่เกาะใหม่หน่อย นี่ทุกคนดู น่ารักอย่างนี้ต้องถ่ายภาพแชะไว้หน่อย <laughs> ไว้ค่ะมีกำลังใจในการขุดต่อแล้ว ไอ้ต้านกไปยังเนี่ยยังไปแล้ว ก็นั่งสักที่หนึ่งได้ไหมลูก โอเคหนูนั่งตรงนี้นะโอเคไม่ปลอดภัยค่ะทุกคนเผื่อเจอ monster party มาอีกต้องพาน้องมาอยู่แถวๆนี้ โอเคลงจอดสักที่นึงค่ะลูกอ่ะนั่งตรงนี้นะอยู่ไกลๆไว้เพราะว่าเดี๋ยว monster party โผล่มา ไม่ดีนะ Redstone ค่ะโอ้ กลองโอเค ขอบคุณค่ะเมื่อกี้เหมือนมีพูดอะไรขาวๆ <laughs> โอเคเขาทำอันตรายไหมอะทุกคนนี่บุ๋มไม่รู้ทำอันตรายชัดเจนเลยชัดเจนโอ้โหเราหายตัวได้ด้วยนะบางที อ้าวอุ้ย ไปเลยโอเค เรียบร้อยปิดไปหนึ่งจ็อบค่ะ โอ้ยอ้าว ยังไม่หมดเหรอไปไหนแล้วอะ หลบ อุ้ย ก็หายตัวได้อะเมื่อกี้เหมือนจะได้หินมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเอาหินน่ะไปแปรรูปเป็นสแลบแล้วเราก็ต่อไปทำเกาะสำหรับ ปลูกต้นไม้กันดีกว่าค่ะทุกคนเอาไปฝั่งนี้เลยแล้วกันนะคะโอ้ โหโอ้โห โอ้ย เรียบร้อยสักที เอาความกว้างประมาณ4บล็อกนะ ต่อไปสักประมาณ10นะคะ1 2 3 4 10ไม่ต้องไปไกลมากนะคะต่อไปก็จะสร้างเป็นเดี๋ยวนะอันที่11มาก่อนนะ ปึ๊บแล้วก็ทำเป็นรอบ1 2 3 4 5โอ้ โหฝั่งนี้1 2 3 4 5 6 7สัก7บล็อกนะคะ แล้วก็ต่อไปอีก1 2 3ต้องคิดนิดนึงนะทุกคน แบบว่าถ้าจะปลูกเป็นแนวยาวแบบนี้หรือว่าจะปลูกเป็นแนวไปแบบนี้ ถ้าเป็นแนวแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้นิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วก็เลี้ยวเลยค่ะ ไกลละ เลยไปนิดนึง ไม่เป็นไร โอเค ได้โครงสร้างมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เอาวันนี้ไปทำสแลบเพิ่มแต่ว่าบุ๋มขอไปนอนก่อนตอนนี้ฝนตกหนักมากไม่ไหว <laughs> เช้าสักทีนะคะ มา ในเวลาต่อกันดีกว่า บล็อกดินมันยังไม่ได้พอสมควรเลยอ่ะเราจะไปปลูกพืชเราก็ต้องใช้ดินใช่ไหมงั้นก็เดี๋ยวขอฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดนึงก่อนนะคะขอสักประมาณ10ต้นอ่ะงั้นก็ต้องใช้ดินประมาณ10อันนะคะ10ก้อนนั่นแหละโอ้โหน้องแมวเหรออู้เสือดาวหรือเปล่า หรือน้องชีตาจะเรียกน้องว่ายังไงดีอ่ะแต่น้องคือแมวใช่ไหมทุกคน ถ้าน้องเป็นแมวน้องก็ต้องกินปลาสิ มาดูสิ เอ้ากินซะด้วยโอ้ มีปลาอีกไหม มีอีก2อะ เอาไหม น้องไม่เป็นของเรามันไม่ใช่แมวธรรมดาทั่วไปนะบุ๋มมานะ1 2 3 4 5อุ้ยอีกแค่5อันค่ะ อุ้ย มาอีกแล้ว Redstone ก็มา อยากได้ดินอ่ะ โอ้โหแพนด้า ทำจริง <laughs> น้องแพนด้ามาได้ยังไงอ่ะ แล้วประเด็นคืออ่ะบุ๋มมีไม้ไผ่นิดหน่อยนะลูก กินไหม เรียบร้อยได้กินไม้ไผ่แล้วสบายใจนะลูกว้าลืมเห็นมันมีนี้ด้วยปลูกดีกว่า ขยับหน่อยทุกตัว ปลูกไม่ได้เหรอ พอจะได้อยู่ ขยับอีก ขอปลูกหน่อย ไอ้เต่านี่เนาะเขาอยากอยู่ใกล้น้ำกันขนาดนั้นเลย <laughs> ไปขยับไปขยับไปหน่อยโอเค หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดี แต่ว่าไม่ใช่นกเรานกเรานั่งอยู่ตรงนู้นเลยค่ะทุกคนจะต้องทำแบบว่าบ้านให้น้องนกด้วยนะ อ๋อแล้วก็ชื่อน้องหมานะคะมีบางคน request กันมาเยอะมากๆเลยซึ่งบุ๋มก็เจอชื่อถูกใจหลายชื่อเลยบางคนแบบว่าเอาน้องชื่อเฟิร์สหรือว่าชื่อหนึ่งหรือว่าชื่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเป็น Minecraft 1บล็อกใช่ไหมหรือบางคนจะบอกว่าชื่อสกายดีกว่าเพราะอยู่บนฟ้านะคะซึ่งบุ๋มรู้สึกว่าใช่เราอยู่บนฟ้าเราก็ต้องชื่อให้มันใกล้ๆเคียงหน่อยอาจจะโป เกือบไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าน้องชื่อสกายแล้วกันนะคะ อะไรอ่ะ ได้ไข่ guardian เราเอามาทำอะไรได้ต้มได้มา <laughs> guardian เป็นตัวที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ไปค่ะโอเคได้ดินมา10ก้อนตามที่ต้องการแล้วแต่ว่า เดี๋ยวขอฟาร์มอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะคะ อ่ะเจอดินอีกเยี่ยม โอเคค่ะเดี๋ยวทำ slab ก่อนเลยนะขั้นแรก จะได้ไปทำสิ่งที่เราต้องการ slab ต้องใช้อีกเยอะนะคะบอกเลย ต้องประมาณ3บล็อกนะคะแล้วก็ตีไปแบบนี้ ชึบอันนี้ถามว่าคิดหลักการยังไงก็คือมั่วนะคะ <laughs> มั่วให้สุด2 ชิบไป 1 2 3ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้มันเกือบตรงกลางเลยนี่นะตรงกลางตรงนี้เราขอเป็น2บล็อกแล้วกันนะคะ แล้วก็นับมาอีก3เหมือนเดิม1 2 3ไปค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วต่อไป เดี๋ยว ขอดูลาดเลานิดนึง <laughs> เราจะไปต่อยังไงดี แบบนี้ทุกคนเข้าใจปะ คือน้องจะมีความแบบอยู่รอบๆดินที่เราจะวางนะคะ ไม่ได้อยากให้มันอยู่ข้างล่างข้างบนแบบนี้ เราต้องไปเอาน้ำมาช่วยในการสร้างแล้วค่ะ น้ำ เดี๋ยวลองดูนะ เอาลงไปตรงนี้ก่อนเลย โอเค ลงมานิดนึงอุ้ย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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราก็ขึ้นมา โอเคเสร็จสิ้นภารกิจ นี่แหละค่ะทุกคนที่อยากได้นี่ ก็แค่เนี้ย แล้วก็ <laughs> อีกอันนึงมันจะมายังไงอะ ตัวนี้ก็ทุบออกไปนะ อ่ะได้ต้นแบบมาแล้วหนึ่งนะคะความห่างของมันก็จะอยู่ที่ประมาณกี่ต้นดี1 2เอาให้ได้ประมาณ3ต้นนะคะอย่างน้อย บุ๋มคิดว่า น่าจะได้นะ ตรงนี้ โอเคให้มันห่างกันสักหน่อย หวาดเสียวมากเลยเวลากระโดดข้ามอะไรเนี่ย <laughs> โอเค แล้วดินจะเอากลับยังไง โอ้โหเสียดินฟรีบุ๋มเอ๋ย เดี๋ยวนะบุ๋มขอไปดูก่อนว่าบุ๋มพอจะมีอะไรเยอะๆอีกไหม นี่ไงไม้สปรูซเยอะมาก ทำไมเราถึงไม่ใช้ไม้สปรูซเลย นี่ ได้มาสักนิดนึงเดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำสแลบด้วยไม้สปรูซ ซึ่ง มันต้องเจ๋งแจ๋ว แล้วเราก็ใช้ไม้สปรูซไปวางก่อนไงทุกคนใช่ แบบนี้ แบบนี้เป็นต้น <laughs> วางไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะ เราก็จะลดการตกได้แบบ 100% จะพอไหมแค่นั้นแหละนะคะ ตรงนี้มันจะกว้างๆหน่อยเพราะว่าบุ๋มทำผิดนิดนึง ไม่นิดแหละทำผิดเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ทำผิดก็ปล่อยไว้ก่อน เรายึดหลักการของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มาวางต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วอันนี้ก็ วางระหว่างนี้ด้วยเห็นไหม อุ้ย แต่มันไม่พอที่เราคิดเท่าไหร่เลยแฮะ มันต้องเว้น1บล็อกมันจะได้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เอาดินมาวาง จิ๊บตรงนี้อ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้โอ้มันก็พอดีนี่นะ ข้างหลังก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เรียบร้อย ได้3หลุมแล้วค่ะ มาต่อ จุ๊บ ได้อีกแล้ว เดี๋ยวขอเวลาสร้างแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้ได้6แล้วนะคะแต่ว่าสแลบหินบุ๋มเริ่มหมดแล้วนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวนะ ก็ไว้ประมาณนั้นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราเอาต้นกล้าที่เราพอจะมีบ้างนิดหน่อยไปปลูกเลยแล้วกันนะคะ พอจะมีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนื้อบุ๋มปลูกไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไงเจอสปรูซ เจออุ้ยดักโอ๊กมันต้องปลูก4ต้น งั้นเดี๋ยวขอฟาร์มต่ออีกนิดนึงแล้วกันเหมือนว่าตอนที่มันระเบิดตอนที่ monster party มาบ่อยๆทุกคนมันจะทำให้พวก ต้นกล้าของบุ๋มมันหายไปหมดเลยนะคะ โอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะของเรานะขยับไปหน่อยขอกล่องที่มันมีต้นกล้าข้างใน มาอีกแล้ว เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอ้า monster อยู่ใกล้ๆโอ้โหไอตัวนั้นมัน ไปละอุ้ยแพนด้าคือไปทำอะไรข้างบนตรงนั้นลูกตกลงน้องมีแพนด้าขึ้นไปทำอะไรลูก โอ้อุ้ยตาย พอเราตีคืนแล้วทำเป็นโกรธเหรอ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยเราเนี่ย ว้าวโอเคตอนนี้ เฮ้ย พูดนั่นมันเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาค่ะขยับไปหน่อยโอเค ชูก้าก็มาแต่สิ่งที่เราต้องการไม่มาสักที ได้มา1ต้นแค่นั้นเองเหรอ งั้นเราต้องอาศัย <laughs> ไอ้พวกนี้แล้วแหละเดี๋ยวนะขอเป็นไม้ขาวก็ยังดี อันนี้ก็คือไม้โอ๊กสินะ โอ้โหทุกคนต้นโอ๊กของเรา drop the dark oak มา งั้นก็ต้องปลูกแค่นี้ไปก่อนนะคะ มาปึ๊บ ก็อันนี้อยู่ตรงนี้1 2โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะทุกคนก็ในคลิปหน้าทุกคนอยากให้บุ๋มทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ